ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเล่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่เราจะมาพูดถึงการโคจรย้ายของตัวดาวศุกร์ค่ะ จะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงให้กับชาวราศีเมษหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษในเรื่องอะไรนะคะ ซึ่งตัวดาวศุกร์เองมีบทบาทความสำคัญกับเจ้าชะตา เพราะว่าเป็นดาวการเงินแล้วก็เป็นดาวคู่ครองหรือเป็นดาวแห่งความรักค่ะ เมื่อดาวศุกร์โคจรเข้าไปในเรือนชะตาใดก็จะให้ผลถึงเรื่องราวของตัวการเงินแล้วก็ตัวความรักที่จะเกิดขึ้นกับเจ้าชะตานะคะ ซึ่งในช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึง 25 มกราคม 2566 นี้ ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมังกรค่ะ เป็นภพกัมมะของเจ้าชะตา ในความเป็นภพกัมมะก็หมายถึงการงานการเรียนการศึกษาหรือการกระทำพฤติกรรมนะคะนะในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ โดยมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศีหรือดาวเจ้าเรือนเป็นดาวเจ้าของบ้าน เมื่อดาวศุกร์โคจรเข้าไป ดาวศุกร์ก็เปรียบเสมือนแขกผู้มาเยือน มีความไม่ค่อยถูกชะตาไม่ค่อยลงรอยกับเจ้าของบ้านหรือเจ้าของเรือนสักเท่าไหร่ ที่เราเรียกกันว่าศุกร์กับเสาร์เป็นเส้นศัตรู ก็หมายถึงในช่วงระยะเวลานี้นะอิทธิพลของตัวดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินและเป็นดาวแห่งความรัก แล้วก็เป็นดาวคู่ครองหุ้นส่วนด้วย โคจรเข้าไปอยู่ในมุมของตัวการงาน ก็ส่งผลให้ชาวราศีเมษและลัคนาราศีเมษในช่วงระยะเวลานี้ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการลงทุนค่ะนะการจับจ่ายการใช้เงินไปกับธุรกิจการงาน การค้าขายการลงทุน หรือการประกอบสัมมาอาชีพ โดยเฉพาะในมุมของตัวหุ้นส่วนก็ดี คู่ค้าคู่สัญญาก็ดี หรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจที่จะมีเขาเรียกมีแพลนนะคะที่จะร่วมหุ้นลงทุนกับคู่ครองคนรักก็ได้ เป็นช่วงที่กระแสการเงินอาจจะยังไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ ตามลักษณะของดาวศุกร์โคจรไปอยู่ในของตัวดาวเสาร์ได้รับความกดดันหรือได้รับอิทธิพลของตัวดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนเจ้าของบ้าน อาจจะถูกบีบบังคับ หรือการเงินที่ลงทุนไปในช่วงระยะเวลานี้ ก็อาจจะยังไม่เห็น ออกดอกออกผลหรือไม่เห็นผลประโยชน์อะไรที่จะเกิดขึ้นนะคะนะเพราะว่ามันเป็นช่วงของการลงทุน แล้วก็ดาวศุกร์โคจรเข้าไปอยู่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ก็คือ 25 วัน อาจจะเป็นการลงทุนในระยะสั้นๆนะคะนะใน 25 วันนี้ เมื่อดาวศุกร์โคจรเข้าไป อิทธิพลของตัวดาวศุกร์เขายังไม่ได้ส่งผลในทันทีทันใดนะเขาก็ต้องดูดาวอื่นๆ ที่จะเข้ามาทำมุมสัมพันธ์กับตัวดาวศุกร์นั่นก็คือในช่วงของวันที่ 2 มกราคม ในช่วงระยะเวลานี้โอเค อาจจะมีเกณฑ์ของการใช้จ่ายเงินไปกับการลงทุน อาจจะมีการโอนเงินหรือใช้เงินนะคะก้อนโตที่จะลงทุนไป อีกหนึ่งช่วงเวลาก็คือในวันที่ 7 วันที่ 8 วันที่ 9 นะคะมีการใช้จ่ายเงินมีการลงทุนหรือบางท่านในช่วงระยะเวลา3วันนี้อาจจะมีเกณฑ์ของการเข้าไปพูดคุยขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือมีแผนเข้าไปนะเจรจา อีกหนึ่งช่วง นะคะก็คือในช่วงของวันที่ 12 13 14นะในช่วงระยะเวลานี้อุปสรรคปัญหาในเรื่องราวเกี่ยวกับการพูดคุยในมุมของตัวการเงินอาจจะมีเกิดขึ้นแต่ก็เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ อีกหนึ่งช่วงเวลาค่ะก็คือวันที่ 23 มกราคมนะคะในช่วงระยะเวลานี้ มีดาวเข้าไปเขาจะทำมุมถึงตัวดาวศุกร์ก็จะให้ผลในมุมของตัวการเงินอาจจะเป็นในมุมของตัวการลงทุนการติดต่อการขอความช่วยเหลือหรือการเข้าไปเจรจากับผู้ใหญ่นะที่จะมีเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลานี้ แต่หลังจากวันที่ 15 มกราคมค่ะดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าไปสมทบนะในราศีมังกรอีกหนึ่งดวงก็คือมีดาวอาทิตย์ดาวศุกร์แล้วก็ตัวดาวเสาร์ที่สถิตอยู่ในราศีมังกรเป็นภพ กรรมะหรือภพการงานของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นปุตตะปุตตะเข้าไปในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาเองก็อาจจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์มีสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นหรือได้รับมอบหมายหน้าที่นะคะความรับผิดชอบนะคะการริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้จะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาดาวอาทิตย์นะคะก็มาให้คุณสนับสนุนนะแล้วก็พอมาเจอกับตัวดาวศุกร์ก็เป็นดาวคู่สมพลเจอกับตัวดาวเสาร์ก็เกื้อหนุนสนับสนุนซึ่งกันและกันก็เรียกได้ว่าในช่วงระยะเวลานี้ในมุมของตัวการงานก็ดีในมุมของตัวการเงินก็ดีอาจจะมีเกณฑ์ของการจับจ่ายใช้สอยแต่ก็มีโชคลาภลาภผลที่จะมีเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้นะคะ ดาวศุกร์นะในช่วงระยะเวลานี้เราอาจจะเป็นในเรื่องของการลงทุนการใช้จ่ายเงินไปอาจจะยังไม่ออกดอกออกผล หลังจากวันที่ 25 มกราคมไปแล้วรอให้ดาวศุกร์เขาโคจรย้ายเปลี่ยนตำแหน่งไปก็น่าที่จะมีทิศทางหรือกระแสการเงินนะหรือการค้าขายการลงทุนในมุมของตัวการงานก็น่าจะออกดอกออกผลให้เจ้าชะตาได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้ค่ะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีเมษและลัคนาราศีเมษในช่วงที่ดาวศุกร์โคจรย้ายเปลี่ยนราศีนะคะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ